สวัสดีค่ะ นางธัญธรเลิศนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวป้าง กลุ่มกลางดง วันนี้จะมาอ่านบทเสภา สามัคคีเสวก ตอนวิศวกันมา บทประพันธ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว อันชาติใด ไรสันติ สุขสงบ ต้องมัวรบ รานร้อน หาผ่อนไม่ ณชาตินั้น นรชน ไม่สนใจ ในกิจ ศิลปะวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใด รุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบ อริพล อันล้นลาเมื่อ ย่อมจำนง ศิลปาสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับ ประดับประดา อันชาติใด ไรช่าง ชำนาญศิลป์เนอ เหมือนนารินไรชมบรรโลมสง่า ใครใครเห็น ไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรม นำใจ ให้สร้างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตา พาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใด ไม่นิยม ชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใด จะสมาน ซึ่งดวงใจ เพราะการช่าง นี้สำคัญ อันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่อง ศิลปะกัน นั้นทั่วไป ศรีวิไล วิลาศดี เป็นศรีเมือง ขอบคุณค่ะ